ที่สุดของที่สุดนะ โซยูชากาแฟโกโก้เนี่ยคือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วอะ เนี่ยเห็นไหมมองเห็นไหม คือไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วอะว่ามัน work
อะไรนะ
มัน work work to work work to work work to work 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 to work work to work คือมัน work มากอย่างวันนี้แตนฟาดมาเยอะฟาดข้าวฟาด อุ้ยวันนี้พี่กินหลายมื้อมากเนาะหวาน
ใช่วันนี้หลายมือมากต้องยอม
วันนี้หลายมื้อเพราะว่าเราเจอผู้คนเราพบปะกับผู้คน
รับแขกนิดนึง
เรารับแขกเรา หลายอย่างอะหลายอย่าง everything จริงกับเบลพี่อยากได้อะไรมาเอาขวดน้ำอะไรพี่อยากตั้งโทรศัพท์
มาตั้งคอมเมนต์ใช่ไหม
พี่จะดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะทุกคนคืออันนี้น้ำไม่ได้ขายนะ น้ำโรงเรียนจ้ะโรงแรม
โรงแรม
ไม่มีกระดิ่งดอกเด้อ นะคือจะบอกเลยว่าแบบ โอ้ของพี่มันตั้งไม่ได้ว่ะไม่ได้ใส่ปอก ไม่ได้ใส่ปอกมาบอกเป็นอย่าง ถ้าไม่ใส่ปอกมันใส่มันไอ้นี่ไม่ได้ตั้งไม่ได้มันลื่นมันลื่น
จ้ะ มาลืม
อุ้ยสวัสดี453คนคือยังไม่นอนกันเหรอ เนี่ยคือแตนจะบอกว่าวันนี้แตนไปฟาดอะไรมาเยอะกรณีลูกค้าคนไหนที่เป็นเหมือนแตนคือคนเราเนี่ยมันจะมีวันปล่อยผี
จ้ะ
มันจะมีวันที่เราตั้งใจแล้วก็วันปล่อยผีคือวันตั้งใจนี่คือเรางดอาหารเรางดอาหารแล้วเราก็กินตัวนี้แทนใช่ไหมอันนั้นคือวันที่เราตั้งใจแต่วันนี้คือวันปล่อยผีเพราะว่าอะไรทั้งทำงานด้วยทั้งเจอผู้ใหญ่ด้วยทั้งเจอไปหาพี่ๆพี่สาว แล้วก็ไปงานศพด้วยคือทุกที่เราก็ฟาดมาทุกที่ก็คือกินกินกินอะไรแบบนี้แล้วเจอพี่ๆเราไม่กินมันก็ไม่ได้ทุกคนเข้าใจไหมเนาะหวานเนาะ
อืม ใช่
คือมันเป็นเรื่องของ มารยาทด้วยมันเป็นเรื่องของแบบ หลายๆสิ่งแล้วแบบ แล้วเรายังอยู่ในช่วงที่เรายังอยากเอาลงอีกอะ
อืม
ถ้ากรณีใครเป็นแบบแตนวันเนี้ย เนี่ยกินไปเลยสมมติเรากลับมาถึงตอนไหนหรือแบบคือเราอยากกินตอนไหนอะก็กินไปเถอะ คือถ้าคนธาตุเบาอะที่แตนเคยบอกไว้ว่าถ้าธาตุเบาอะกินสักแค่1ซองไม่เกิน2 ซองก็พอคุณก็ดูเอาว่าคุณสะดวกกินเวลาไหนเพราะบางคนเนี่ยไม่ชอบเข้าห้องน้ำที่ทำงาน
ใช่ค่ะ อ่า
ถ้าบางคนชอบเข้าห้องน้ำที่บ้านก็กินกลางคืนกินตอนเย็นแทนข้าวเย็นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
หรืออย่างแตนถ้าอย่างแตนกรณีวันนี้แตนฟาดมาทั้ง3มื้อ เกิน3มื้อ
ใช่เกิน
ฟาดมาเกินก็แตนก็ฟาด มากกว่า2-3เพราะว่าแตนธาตุแข็งแต่ถ้าใครธาตุอ่อนก็ดูเอาดูจังหวะตัวเองเอาว่า ถ้า1แล้วแบบ วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ต้องต่อแล้ว
พักนะ
แต่ว่าถ้า1แล้วยังแบบก็ไม่ถึงกับวิ่งเข้าห้องน้ำนะก็แค่แบบชิวๆก็ยังได้อีก
ก็จัดไปเลย
ก็จัดไปเลยก็จัดได้นะฮะ ทำไมอีนี่มันแข็งจัง
มา
เจ๊แกะไม่ได้ โอ้ ไม่หรอกเรื่องของเรื่องเจ๊เล็บบาง
อืม
คือไปทำเล็บบ่อยจนตอนนี้พักการทำเล็บต้องพักการทำเล็บแป๊บหนึ่งอะ เหนียวซีลดีมากจะบอกว่าโรงงานซีลมาดีเกินดีดีซีลมาดีเกิน
<laughs>
นะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูก็ไม่รู้จะขึ้นอีกไหมหมายถึงอะไรจ้าน้ำหนักเหรอ ไม่ขึ้นหรอก บอกเลยถ้ากินโซยูยังไงก็ไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้พี่แตนกลับมาเหนื่อยๆใช่ไหมพี่แตนเหนื่อยมากเพราะวันนี้ไปหลายที่ take care พูดคุยเมามอยแล้วก็ไปงานศพ มันก็เลยพี่แตนมีความรู้สึกอยากผ่อนคลาย
อืม
อยากผ่อนคลายเราก็จะกินโกโก้เนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นตอนดึกๆอย่างเงี้ยโกโก้ก็เหมาะสุดนะหวานเนาะ
ใช่ค่ะ
โกโก้เหมาะถ้าสมมติว่าใครสะดวกที่จะกินกลางคืนน่ะนะ
โกโก้ดีกว่า
ใช่แต่ถ้าใครไม่สะดวกกลางคืนน่ะ ก็ กลางวัน มันแล้วแต่คือมันกินได้ตลอด
แล้วแต่การใช้ชีวิตอะเนาะ
ใช่เพราะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคนการใช้ชีวิตของพวกเรามันไม่เหมือนกันนะผู้ชายกินได้ไหมกินได้ เพศไหนก็กินได้แต่คือกินได้ทุกเพศแต่ไม่ทุกวัย
อืม
เด็กอะกินไม่ได้แล้วคนแก่ก็กินไม่ได้ หวานต้องกดต่อ
จ้า
ถ้าเป็นเด็กแตนขอสัก15ขึ้นไป เพราะว่า16 17อะกำลังโตเป็นหนุ่มเป็นสาว
อืม
15นี่ยังถือว่าเด็กอยู่ถ้า15ต่ำลงมาก็อย่ากินเลย ยังไม่ต้องรีบ
ยังก็ต้อง
ยังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสวยรีบหล่อหรือรีบผอมอะไรแบบเนี้ยนะฮะไม่ได้เอากรรไกรมาเดี๋ยวฉีกเอา
15อยู่อะหนู
หวานฉีกดิ คือจะบอกว่าใครที่เป็นเหมือนแตนวันไหนที่เราปล่อยผีวันไหนที่เราฟาดมาเยอะๆแล้วก็กินเลยกินแล้วเราก็ขับถ่ายกลางคืนก็ได้แต่ของแตนอะแตนกินอย่างเงี้ยแตนก็ขับถ่ายแบบเต็มที่เลยนะ2 รอบเพราะว่าแตนเป็นคนธาตุแข็ง แต่ถ้าใครธาตุอ่อนอะ มันก็จะเยอะไง นึกออกปะ มันก็แล้วแต่คนเพราะว่า ธาตุแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน ต้มน้ำร้อนเนี่ยนะธาตุของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันแต่ถึงบอกว่าคนเรามันมีธาตุหนักธาตุเบามันมีธาตุแบบ เบามากอย่างไอ้หวานนี่ธาตุเบามากนะ
ใช่
เพราะว่าปกติเขาจะขับถ่ายอยู่แล้ววันละ2 ครั้ง
อืม
นึกออกปะ อันนี้เขาเรียกว่าธาตุเบามากธาตุเบามากนี่ครึ่งซองอ่ะเห็นผลแล้วอ่ะไม่ต้องแบบ
อืมไม่ต้องเต็มซองเนาะ
ไม่ต้องกินเต็มซองด้วยซ้ำครึ่งซองหวานๆเห็นผลเลยคือจิบ2-3 จิบอ่ะ นางก็แล้วตอนนี้หวานๆผอมลงแบบผอมลงกว่าแตนอีกอ่ะ
ตรงกางเกงอะเออ
แต่ด้วยความที่แตนอ่ะออกโซเชียลเยอะกว่าแล้วคือคนอ่ะเห็นภาพแตนตอนที่แตนอ้วนเดือนก่อนเนี่ยตัวแตนยังอีกขนาดนึงอยู่เลยอ่ะแล้วตอนนี้ตัวแตนแบบเล็กลงมากอ่ะแล้ววันนี้พี่ๆทุกคนที่แบบที่เห็นแตนอ่ะทั้งที่งานทั้งที่พี่ที่แตนไปหาพี่สาวที่เคารพรักคือทุกคนทักหมดเลยว่า
แม่แม่ป้าป้าเนาะ
แบบแตนไปกินอะไรมาแตนไปทำอะไรทำไมผอมลงเร็วขนาดนี้แตนก็บอกพี่หนูไม่ได้ตอแหลนะคือหนูไม่ได้มานั่งตอแหลแล้วเพื่อขายของเพื่อเอายอดไม่ใช่ คือทุกอย่างมันผ่านการทดสอบจากแตนมาเนี่ยแล้วแตนกินลงน้ำหนักลง9 กิโลทุกคน
อืม
9 กิโลให้ดูเนี่ย
โอ้ จะมาข้างหน้าไหมอะ
โอ้มันไอ้นี่เนาะมันไม่เห็นพี่เนาะ
ใช่
ตัวพี่มันไอ้นี่
ที่มันน้อย
ที่มันน้อยพื้นที่มันน้อยเนี่ยทุกคน
เห็นปะโอ้เอสมากแม่
ตอนนี้แตนใส่เสื้ออะไรรู้ไหมคะ
เสื้อเด็ก
ไซส์ ตอนนี้แตนใส่เสื้อไซส์อะไรรู้ไหมคะ
ไซส์ S
ไซส์ S ค่ะตอนนี้
แล้วต้องบอกตรงๆว่า
เนี่ย
S ก็เริ่มที่จะแบบ
คือเมื่อ2 เดือนก่อนอะแตนยังใส่ L กับ M อยู่เลย แตนจะบอกให้นี่ให้ดูปกเสื้อเลยปกเสื้อมีไซส์อยู่ไหมหนูโชว์ปกดิ
อืม มีมา นี่นะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวนะจับตรงนี้นึงนี่ค่ะอีกนึง small size ค่ะ small size ค่ะ
คือแบบ มันเล็ก คือจากที่เราใส่เสื้อไซส์ M ไซส์ L ทุกคนเข้าใจปะ จนแตนแบบ เฮ้ยเราก็เป็นแม่ค้าอยู่แล้วขายปลาร้าส่งปลาร้าสับขายน้ำพริกถ้าไม่เอาตัวนี้มาขายในขณะที่ตัวเองกินแล้วมันก็ลงแล้วมันก็แบบลงขนาดเนี้ยแตนเนี่ยลง9 กิโลนะคะ น้ำหนักลง9 กิโลในระยะเวลา1 เดือนครึ่ง ทุกคนเนี่ยแล้ววันเนี้ยอย่างตอนดึกแตนก็ยกตัวอย่างว่าวันนี้อย่างแตนฟาดมาทั้ง3มื้อเพราะว่าวันนี้มันพบเจอคนเยอะนู่นนี่นั่นพูดคุยเมาส์มอยหลายสิ่ง
แม่กดน้ำร้อนเพิ่มนิดนึงเปิดไปแล้วรอบนึง
everything everything คือกินทั้งวันแล้ววันนี้ตอนเช้าอะแตนก็กินไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
แต่วันนี้มันไม่พอเพราะว่าวันนี้แตนกินเยอะ
ใช่
มันฟาดไปเกิน 3-4 เวลา แล้วเวลาหนึ่งนะแล้ววันนี้กินกับพี่ๆมันก็หลายอย่าง
หลายมื้อด้วยใช
หลายอ่ย่างหลายมื้อแล้วมีแต่ โอ้โหของมันของทอด แล้วข้าวอะสำคัญเลยตัวข้าวอะ
ใช่เพราะวันนี้เรากินข้าวด้วยคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตอะ คือตัวคาร์โบไฮเดรตอะคือแบบที่สุดเลยมันจะทำให้เราแบบว่าอ้วนไวมากนี่ทุกคนแตนจะชงโกโก้กินแล้วก่อนนอนคืนนี้ เพราะว่า สมมติแตนกินไปใช่ไหมแตนก็จะลุกถ้ากินตอนนี้กี่โมงนะ
ตอนนี้4 ทุ่ม
ประมาณตี 3ตี 4แตนจะลุกขึ้นมาขับถ่าย
อืมคืออันนี้เราสังเกตตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ใช่ถ้าแตนกินช่วงประมาณนี้นะประมาณตี 3ตี 4แตนจะลุกขึ้นมาขับถ่ายแล้วขอโทษนะขอโทษนะ หมดไส้หมดพุง
พุง
หมดไส้หมดพุง หมดอุ้ยหอมมาก คือหมดไส้หมดพุงเลยมันเป็นชากาแฟแล้วก็โกโก้คุมหิวอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิกและที่สำคัญเร่งเผาผลาญแล้วก็ช่วยขับถ่ายแล้วคนที่ซื้อไปทุกคนลูกค้าชมกันทุกคนว่าอร่อยมากอร่อยเกินราคา แล้วเห็นไหม มีลูกค้าหลายคนที่ทักมาเหมือนพี่จุ๋มเลยเห็นปะทักมาประมาณว่าพี่จุ๋มเนี่ยหมดเงินไปแสนกว่าบาทกับการกินยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
อืม
แล้วพี่อะลงแค่นี้ แต่พี่มากินโซยู2วันน้ำหนักพี่ลง2กิโลอย่างนี้เลยนะ
ต้องยอม
แล้วเมื่อวานเห็นไหมที่พี่เอาให้ดูอะที่ว่า
ของพี่คนนั้นใช่ไหม
หนูกินไปของยี่ห้ออื่นน่ะหนูหมดตั้ง10,000 กว่าบาทพี่ แล้วหนูแบบน้ำหนักไม่ลงเลยพอหนูมากินของพี่หนูซื้อของพี่มาแค่3กล่องน้ำหนักหนูลงเกือบ2 กิโลครึ่งมันว่า
อืมส่งกลับมาบอกเนาะ
เนี่ย แตนถึงบอกว่าคุณ มันอยู่ที่ความเข้าใจของเราด้วยนะบางคนซื้อไปแล้วก็ไม่ทำตามแตนบอก
อืม
ไม่กินตามที่แตนบอกพี่หนูกินแล้วมันไม่ลงเลย นึกออก มันจะมีประมาณ1ในล้านคน
อืมที่ทักมา
สมมติ คนซื้อของเราล้านคนมันจะมีสัก1คนที่เป็นประเภทเนี้ย1หรือ2คนอย่างเงี้ยก็คือจะทักมาแบบว่า พี่หนูกินหมดเนี่ยจะหมด5กล่องแล้วมันไม่ลงเลย อ่ะ หนูได้ทำตามที่พี่บอกไหมลูกอ่ะหนูกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหมลูกหนูกลับไปกินชาบูหมูกระทะหนูฟาดเหมือนเดิมไหมลูกมันหมูทอดไอ้สามชั้นทอดเกลือหรือพะโล้อะไรอย่างเงี้ยลูก คือเราก็ต้องคุมช่วยด้วยแล้วมันจะเร็วแล้วแม่บอกว่าไงแม่บอกว่าให้ทานแทนมื้ออาหาร ก็คือทานแทนข้าว มื้อข้าวมื้อไหนที่มันไม่สำคัญสำหรับเราอะตัดออกไปเลยแล้วกินในตัวนี้แทน3ตัวนี้ตัวไหนก็ได้ไม่ใช่ว่ากินพร้อมกันทั้ง3ตัวเอาตัวไหนก็ได้แค่ซองเดียว เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดว่าจะต้องกินรวมกั่นทั้ง3ตัวไม่ใช่
ใช
คือทั้ง3ตัวเนี้ยชากาแฟแล้วก็โกโก้มันคุณสมบัติเดียวกัน
ถูก ไม่ได้มีสูตรใดสูตรหนึ่งนะ
ไม่ได้มีสูตรใดสูตรหนึ่งคือมันคุณสมบัติเดียวกันเพียงแต่ว่ามันต่างกันแค่รสชาติบางคนเขาไม่กินกาแฟไง บางคนกินโกโก้อะใครชอบรสชาติโกโก้บางคนชอบกินชา
อืม
เนี่ยบางคนไม่เข้าใจ
ใช่ก็ถามว่ากินสดไหนถึงลงคะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วแตนกับแอดมินทุกคนแอดมิน20กว่าคนวนตอบเนี่ยแตนจะบอกเลยว่า เขาเขียนรายละเอียดให้พวกคุณที่สั่งทุกคนเนี่ย
ไว้หมดแล้ว
ไปหมดแล้วเขียนรายละเอียดหลังจากที่โอนเงิน รายละเอียดว่ากินยังไงพี่แตนกินยังไง
มีสูตรบอกพร้อม
มีสูตรบอกพร้อมแต่อ่านกันหรือไม่ <laughs> ประเด็นคืออ่านกันหรือไม่พอบางคนทักมา พี่คะมันกินยังไงอ่ะแคปรูปแล้วก็ต้องวงกลมเข้าไปนี่ไงคะส่งให้แล้ว
อืม คืออ่านเถอะเราผอมไปด้วยกัน
คือแบบ อยากจะบอกทุกคนว่าอ่านสักนิดหนึ่งเนี่ยนี่กี่โมงแล้ว4 ทุ่มแล้วแตนยังมานั่งกินอยู่เลยเนี่ยนั่งกินนั่งชง แตนไม่ได้กลัวที่จะวิ่งที่กลัวที่จะอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแตนอยากผอมอยากลงอีกนี่ขนาดแตนลง9 โลแล้วนะแตนยังอยากลงอีกเพราะแตนมีความรู้สึกว่าเวลาไหนก็ช่างที่แตนน้ำหนักลงออร่าแตนจะมาแล้วทุกคนจะชมแตนเยอะมากแล้วแบบ
ค่ะ อืม
แล้วงานเข้าอ่ะ
งานเข้าทุกอย่าง
คอนเสิร์ตก็เข้ารีวิวพรีเซนเตอร์ถามโฆษณากันมาเต็มเลยหวานๆเนี่ยวันวันหนึ่งรับสายไม่รู้กี่สาย
ก็มา ใช่
คุยจนสายไหมอ่ะ แล้วแบบ ทั้งแฟนของแฟนคลับทักมาเต็มเลยถามหวานเต็มเลยพี่แตนกินจริงหรือเปล่าพี่แตนลงจริงหรือเปล่าให้ตายเถอะโรบินให้ดิ้นเถอะโรเบิร์ตนะแตนลงขนาดเนี้ยจนแตนใส่เสื้อไซส์
อืม
S เมื่อกี้โชว์เสื้อให้ดูแล้วอะ
อืม
บางยี่ห้อไม่ใช่แค่ไซส์ S XS นะถ้าบางยี่ห้อที่เป็นแบรนด์แบบแบรนด์ต่างประเทศอะ
อืมต้องดูว่าเราสั่งที่แบบสั่งโซนไอ้นี่ประเทศไหน
ใช่ คือแตนจะบอกเลยว่ามัน ที่สุดอะทุกคนกินโกโก้ดีกว่ากินไปเนี่ยเวลากินนะค่อยๆกินค่อยๆจิบไม่ใช่แบบอึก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 หมดเพราะแตนบอกให้ทุกคนทานแทนมื้ออาหารยิ่งถ้าใครงดมื้ออาหารได้ มื้ออาหารของคนเนี่ยบางมื้อมันไม่สำคัญแต่ละคนความสำคัญของอาหารมื้อนั้นเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เท่ากันบางคนเนี่ยทำงานออฟฟิศ
ใช่
เนี่ยหยิบแค่ปากกาใช่ไหม
อ่า
มานั่งขีดนั่งเขียนทำงานออฟฟิศ พี่ถามว่าข้าวเช้าสำคัญไหมสำหรับคนออฟฟิศ มันอาจจะสำคัญสำหรับ สมองแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นป่ะเพราะคุณไม่ได้ไปแบกหามอะไรอะ
อืม อืม
ถ้าคุณใช้แรงงานคุณใช้แบกหามสิอันนั้นได้ คือถ้าคุณทำงานแบกทำงานหามอันนั้นน่ะคุณขาดข้าวมื้อเช้าไม่ได้แต่ถ้าใครทำงานออฟฟิศทำงานเบาๆหยิบแค่ปากกาหรือใช้เป็นอย่างเช่นแอดมินหรือใช้แค่โทรศัพท์หรือแค่แบบ
ไม่ได้ อืม
นั่งขายของอยู่ในร้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหวาน
ค่ะ
คือมันไม่ได้แบบออกกำลังกายเยอะหรือไม่ต้องใช้แรงเยอะไอ้พวกเนี้ยถ้าเรางดได้มื้อนั้นน่ะเรากินตัวนี้แทนชาโกโก้หรือกาแฟคือมันจะเลิศมากแล้วมันก็จะลงเร็วมากคุณผู้ชมขา มันจะลงเร็วมากตอนแรกเลยที่แตนกินน่ะแตนงดแค่มื้อเดียวนะแตนงดมื้อเดียวประมาณครึ่งเดือนได้นะหวาน
ใช่
งดมื้อเดียวแล้วก็กินตัวนี้แทนแล้วแต่ว่าช่วงแรกอะแตนกิน2 ซอง แต่แตนเป็นคนธาตุหนัก พอมาได้ประมาณสักครึ่งเดือนที่แตนกินไปอะ โอ้โห ทุกคนแล้วมันเริ่มลง
เต็ง
มันเริ่มลงแล้วเสร็จปุ๊บ มันเริ่มลงแล้วมันไว คราวนี้แล้วการที่เรากินตัวนี้มันคุมหิวใช่ป่ะมันก็อยู่ตัวคำว่าอยู่ตัวก็คือมันก็ทำให้เราไม่หิวด้วยคุณเข้าใจไหม คือพอมันอยู่ตัวปุ๊บแตนลดมื้อที่2เลยเท่ากับว่าวันนั้นแตนกินข้าวแค่มื้อเดียวส่วนอีก2มื้อแตนฟาดเนี่ยไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง คือมันแล้วแต่อารมณ์วันนั้นว่าแตนอยากกินอะไร เนี่ยอย่างวันนี้แตนมาดึกแตนก็เลือกกินโกโก้ใช่ป่ะเพราะว่าอยากรู้สึกผ่อนคลายไงเรามาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าใครจะกินช่วงบ่ายก็เลือกเป็นชาอะไรก็ดีนะชื่นใจเนาะ
ใช่คือแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะ
ชื่นใจใช่อย่างถ้าใครจะกินตอนเช้าอะตอนเช้าไม่สำคัญข้าวสำหรับสาวออฟฟิศตอนเช้าพี่ว่าไม่ค่อยสำคัญนะเพราะสาวออฟฟิศก็จับแค่ปากกาเซ็นเขียนนู่นนี่นั่นพิมพ์ดิเบาๆอะ
อืม หน้าคอมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าทำงานก่อสร้างสิถ้าทำงานแบกกระสอบข้าวแบกปูนค่อยว่าไปอย่างมื้อเช้ามันก็ไม่สำคัญสักเท่าไหร่หรอก
ปูนเออ
แล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วมันไม่ได้ทำให้เราปวดหัวหรือรู้สึกหิวกระวนกระวายเพราะอะไรรู้ไหมมันคุมหิว 5-6 ชั่วโมง นู่นแล้วตอนเนี้ยแตนก็กินเหลือข้าวแค่1มื้อแล้วอีก2มื้อคือแตนทานนี้แทนเท่ากับว่าแตนอะทานมื้อบ่ายโมงหรือบ่ายสอง
ใช่ประมาณนี้
ประมาณนี้แต่วันเนี้ยเป็นวันที่ปล่อยผีคือแตนฟาดทั้ง3มื้อเลยเพราะว่าวันนี้แตนรับแขกแตนเจอแขกแตนเจอผู้คนแตนไปงานแตน ต้อง take care ต้องอะไรคือหลายสิ่ง มันก็เลยคิดว่าเนี่ย
คืนนี้ฟาดซะก่อนนอนเนาะ
ใช่ก็เลยมาทำให้ทุกคนดูว่าเนี่ยถ้าเป็นแบบเหมือนแตนอะก็ได้ คือบางคนงดมื้ออาหารไม่ได้เลยก็มีนะ
อืม
บางคนงดไม่ได้เลยมีทักมาบอกด้วยนะพี่คะหนูกินแล้วมันไม่คุมหิว พี่หนูกินแล้วมันยังหิวอยู่เลย
กี่วัน
เชื่อไหมคะว่าคุณน่ะไม่ได้หิวหรอก
คุณอยาก
แต่คุณอยากคุณแยกแยะไม่ออกว่าระหว่างความหิวกับความอยากอ่ะมันต่างกัน ท้องคุณน่ะไม่ได้หิวนะเพราะคุณกินในนี้ไปแต่ความอยากของคุณอ่ะพอคุณเห็นคนนั้นกินคนนี้กินหรือแบบเห็นอาหารเลื่อน Facebook ไปเจอเอาเมนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันคือความอยากแล้วคือด้วยความเคยชินที่เรากินตั้งแต่เล็กจนโตนึกออกปะ
ใช่
คือคุณต้องแยกแยะว่าหิวหรืออยาก
อืม
ต้องแยกแยะตรงนี้ก่อนนะคะ ต้องแยกให้ออกก่อนใช่ใช่นะฮะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะของเราเป็นแบบโอนอย่างเดียวคือของแตนอะเคยทดสอบบริการเก็บเงินปลายทางแล้วตั้งแต่บองแตนแล้วของเรา เราไม่ชอบวิธีนี้เพราะว่าลูกค้าบางทีคือแบบลูกค้าโรคจิต สั่งจิ้มเล่นว่างจัดอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
นะคะนี่วันนี้แตนฟาดมาเยอะแตนก็เลยอ่ะวันนี้นี่ซองที่3ของแตนแต่แตนบอกเลยนะว่าใครธาตุแข็งอย่าลอกเลียนแบบ เอ้ยใครธาตุอ่อนพูดผิด
อืม
ใครธาตุอ่อนอย่าลอกเลียนแบบส่วนใครธาตุแข็งกินได้ตามได้
ฟาดได้เลย
ถ้าใครธาตุอ่อนเอาแค่ซองเดียวพอซองหรือสองซองเต็มที่เพราะมันจะมีอ่อนกับอ่อนมากอย่างไอ้หวานกินครึ่งซองรู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยอะครึ่งซองนะ
ครึ่งซองไอ้หวานน่ะมันธาตุอ่อนมากเพราะว่าปกติมันไอ้หวานมันขับถ่าย2 ครั้งอยู่แล้วต่อวัน
รู้ได้ไง <laughs> รู้ได้ไง
รู้
สุดอ่ะ
อุ้ยอร่อยแล้วลูกค้าชมทุกคน
จริง
ทั้งโกโก้ทั้งชากาแฟเขาบอกว่าราคาขนาดนี้คุมหิวได้ขนาดนี้
คุ้ม
แล้วลงเร็วขนาดนี้แล้วกับราคา99 บาทเขาบอกว่าฉันไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้วฉันต้องซื้อเธอตลอดเลยโซยูคือลูกค้าทักมาบอกแบบนี้เลย
แบบนี้จริง
จริงๆไปดูได้เลยในเพจแฟนเพจกาแฟโซยูมีรีวิวเยอะมากซึ่งลูกค้ารีวิวกันมาเต็มแล้วรีวิวตามหน้าไลฟ์สดก็เหมือนกัน
ๆมาบอกเลยอะ
ลูกค้ามาพูดมาบอกไปย้อนดูเลยในไลฟ์สดทุกไลฟ์ลูกค้ามาบอกเอง บางครั้งแต่อ่านชื่อลูกค้าไม่ออกด้วย ลูกค้ามารีวิวให้โดยที่ไม่ต้องร้องขอแสดงว่าของมันดี นะฮะ ค่อยๆจิบไป แบบเนี้ยสมมุติว่าถ้าเรา กินมื้อเช้า ปกติเราเคยนั่งกินข้าวกับลูกกับผัวกับครอบครัวกับพ่อกับแม่ ก็ให้เขากินไปเราก็ทำกับข้าวให้เขากินปกติ แต่เราไม่ต้องกินให้เขากินแล้วเราก็กินกาแฟหรือกินชาหรือกินโกโก้แทนแล้วเราก็ค่อยๆจิบเขาอิ่มเมื่อไหร่เราก็อิ่มเมื่อนั้นคือไม่ใช่แบบอึกอึกอึกหมด ค่อยๆจิบไปแบบนี้
อืม
เพื่อนที่โรงเรียนเป็นไงบ้างลูก อะไรนะพ่ออะไรนะ อ๋อ พ่อให้หนูไปเกี่ยวอ๋อพ่อให้หนูไปหาคนงานเหรอวันนี้โอเคโอเค
อ๋อ
ได้เดี๋ยวดูหาคือเราก็ใช้ชีวิตคุยกับ
ก็นั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกันนั่นแหละ
ครอบครัวนั่งตัวเดียวกันแต่แค่เราก็กินเนี้ย SoU แทนมื้ออาหารนั้นเราก็จะได้มีกิจกรรมอยู่กับครอบครัวได้เหมือนเดิม
อืม
คือเราไม่ได้รู้สึกว่า แบ่งแยกหรือฉันไม่กิน
อืม
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะ
ก็ร่วมโต๊ะอยู่
ก็ยังร่วมตัวอยู่ เพียงแต่สิ่งที่เรากินคือตัวนี้แทนมื้ออาหารอันนี้คือถ้าใครทำได้นะจะเร็วมาก เร็วมากแข่งกับ Fast and Furious เลย
อืม
นะภาคใหม่เมื่อไหร่จะมาอยากดูแล้ว
เนี่ย
นะคะคือมันเร็วมากอันนี้คือวิธีของแตนที่ลงเร็วมากและ มันคือของมันแรงมากและเร็วมากจริงๆแตนบอกเลย บางคนทักมาไม่เข้าใจวิธีการกิน
อืม
พี่นี่หนูต้องกินทั้ง3กล่องทั้ง3อย่างเลยเหรอหนูถึงจะลดไม่ใช่ลูกไม่ใช่
ใช่ ทักมาเพียบอย่างเงี้ย
คือหนูกินตัวไหนก็ได้ลูกมันเหมือนกันทั้ง3ตัวแต่ว่ามันต่างกันแค่รสชาติถ้าหนูเป็นคนชอบกินชาหนูก็ซื้อชาไปถ้าหนูเป็นคนกินกาแฟหนูก็ซื้อกาแฟไปแต่ถ้าหนูไม่กินกาแฟหนูก็เอาโกโก้ไปลูก แบบเนี้ยคือมันแล้วแต่แต่ว่ามีให้เลือก3รสชาติแต่ว่าจะทำเหมือนแม่ก็ได้คือแม่เนี่ยเป็นคนที่ขี้เบื่อเบื่อง่ายถ้าสมมติว่าแม่กินกาแฟติดกันสัก5วันเนี่ย แม่ก็เบื่อแล้วพอวันที่6ไม่เอาว่ะ
อืม
ไม่อยากกินแล้วเดี๋ยวกินโกโก้มาดีกว่านึกออกปะ
ค่ะ
มันจะมีคนที่ประเภทเหมือนแม่เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งแม่ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าก็ซื้อไปถ้าสมมติว่าใครซื้อเซ็ต10กล่องเซ็ต20กล่องหรือเซ็ต30กล่องอะ คะกันไปก็ได้
ค่ะใน10กล่องนั้นเนาะ
ใน 10กล่องสมมติอะโกโก้4ชา3กาแฟ3อย่างเงี้ยก็เป็น10แล้ว10กล่องคือถ้าใครอยากลงจริงๆอะแต่แนะนำเลยเซ็ต10กล่อง20กล่องหรือ30กล่องเซ็ต 10กล่องเนี่ยสำหรับคนธาตุเบามาก
ค่ะ
เซ็ต20กล่องสำหรับคนธาตุเบาปกติสำหรับเซ็ต30กล่องคือคนธาตุแข็งเหมือนตั๊กแตน ตั๊กแตนธาตุแข็งธาตุแข็งระดับไหน จะถ่ายแต่ละครั้งนึงเนี่ย ทรมานมาก โคตรทรมานเลยคือแบบ
อืม
คือเหนื่อยอ่ะเบ่งจนเหนื่อยหรือนั่งเขี่ยโทรศัพท์เป็นชั่วโมง นั่งไป ไม่ออกสักทีเว้ย มันเป็นอะไรวะ
อืม
ไม่ออก คือจะถ่ายแต่ละครั้งเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา
<chuckles>
แล้วบางครั้งนะ 2 วัน 3 วัน 4 วัน 1 อาทิตย์ไม่ถ่าย
โอ้
มันเคยเกิดขึ้นกับแตนแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยด้วย อันนี้คือคนที่ธาตุแข็ง
ค่ะ
แตนถึงบอกว่าคนธาตุแข็งอ่ะ ถึงจะกินได้ เหมือนแตนอ่ะ 1 2 3 ซองนี้กินได้ แต่คนที่ธาตุเบา ไม่เกิน 1-2 ซอง แต่คนที่ธาตุเบามาก แตนบอกเลยครึ่งซอง ครึ่งซองเหมือนไอ้หวานเนี่ย และไอ้หวานน้ำหนักลงเร็วมาก ผอมกระทันตะวันนี้เห็นไหมป้าจอยก็ทักหวานว่า
ใช่
อุ้ยทำไมไอ้หวานไปทำอะไรมาผอมลง คือแบบ นี่ขนาดหวานหวานกินวันเว้นวันนะ เพราะว่าเขาธาตุเบามาก
จริง
คือแบบเฮ้ย ทุกคนแบบตกใจแบบเป็นยกใหญ่เลยอะ เขาหัวเราะอะไรกันวะ ฮ่าฮ่าอะไรอะ
อืม
อ๋อ แฟนคลับเขาเมาส์กันเอง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็ว่าอะไรก็หัวเราะอะไรกัน
อืม
แหม คือจะบอกเลยกินตอนไหน ก็ได้เอาที่เราสะดวก บางคนทำงานกลางวัน บางคนเข้าห้องน้ำฉันสะดวกกินทุกที่อ่ะ ฉันเข้าห้องน้ำที่ทำงานก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
อืม
ห้องน้ำที่ทำงานก็มีตั้งหลายห้อง เพื่อนเพื่อนก็เข้าไปดิอะไรแบบเนี้ย แต่แตนอ่ะแตนไม่สนนะ พอห้องน้ำคำว่าสาธารณะ ก็คือก็คลี่ได้ทุกที่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาทำงานนายจ้างเขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามไปคลี่อ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
แต่มันก็ต้องดูธาตุตัวเอง ก็ไม่ใช่ว่ากินจนเกินไปจนต้องวิ่งทั้งวันอะไรแบบเนี้ย เราก็ดูตัวเองว่าเราธาตุหนักธาตุเบา เมื่อกี้แตนบอกแล้วว่าธาตุหนักของแตนเป็นยังไง คนธาตุเบาเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแตนจะมีข้อมูลเขียนให้แอดมินเนี่ยตอบทุกคนที่สั่งแล้วก็โอนเงินแล้วเนี่ย แตนจะตอบไปเลยเขียนบอกเลยว่า วิธีการกินกินแบบนี้นะลูกค้า เช้าแบบนี้ อันนี้คือวิธีที่แตนกิน แต่ว่าใครจะไม่ต้องทำตามก็ได้คุณจะกินตามวิธีตัวเองก็ได้
จ้ะ
หรือถ้าลองวิธีตัวเองแล้วแบบว่า เฮ้ย มันยังแบบ
ไม่
ไม่ยังไม่ประทับใจ ลองเอาวิธีแตนไปดู
อืม
คือมันไวมากทุกคน แตนหนึ่งเดือน 1 เดือนครึ่งอะแต่ลง 9 กิโลอะจนใส่เสื้อไซส์ S ได้อะจากปกติ S แตะไม่ได้เลยในรอบ
จริง
3 ปีตั้งแต่โควิด
ใช่ค่ะ
แตนแตะเสื้อไซส์ S ไม่ได้เลย เล็กสุดคือ M แต่ M นี่ปลิ้นนะ M คือปลิ้นนะ
ใช่
ต้อง L นะ แต่ตอนนี้คือ S S ไม่พอ S หลวมด้วย เนี่ย
ใช่จะเปลี่ยนไซส์แล้วด้วย
S หลวมด้วย ให้ดูเลย S หลวมด้วยอะ อีกนิดนึงคือ อีกนิดนึงก็จะ XS
ใช่ก็เรื่อยๆไงเรื่อยๆเดี๋ยวลงอีก
แตนถึงบอกว่าแตนขออีกเดือนหนึ่งแตนจะกินอีกเดือนหนึ่ง จะดูเลยว่าลงอีกเท่าไหร่ แล้วคนทักแตนแบบ เยอะมากอะวันนี้เฉพาะทักที่งานนี่โอ้โห
อุ้ยเรานับคือแบบนับไม่ถ้วนเลยอะเพราะว่าแบบคือทุกแม่แม่ป้าป้าแม่ครัวก็ถาม
นับไม่ได้อะ ใช่ แล้วขนาดอยู่โต๊ะไกลๆเห็นไหมที่ยืนตะโกนมาเลยตั๊กแตนทำไมผอมลงสวยขึ้นวะสวยขึ้นมาก
โอ้ ป้าแตน
ผู้ชายด้วยนะ ตะโกนมาเลยแล้วพอแตนผอมลงนะผู้ชายจีบเยอะมาก inbox direct
ขนาดเดินผ่านมา
IG เดินผ่านนี่วันนี้เราไปคือแตนอะไปเจอผู้ใหญ่ แตนจะมาเจอพี่สาวที่แตนรักแล้วก็เคารพใช่ปะแล้วแตนก็หาซื้อของฝากติดไม้ติดมือให้แก
อืม
ด้วยความที่มันฉุกละหุกตอนอยู่กรุงเทพเราก็ทำแต่งานเราไม่ได้มีเวลาที่จะ
ใช่
plan นั่น plan นี่คราวนี้แตนก็อยากมีของติดไม้ติดมือฝากพี่สาวเรา ก็มาที่นครใช่ไหมก็คิดว่าเซ็นทรัลที่นครมันก็จะอาจจะมีช็อป ช็อป
น้ำหอมก็อย่างน้อยยัง
ช็อปน้ำหอมหรือช็อปแบรนด์เนมใหญ่ๆที่มันชาแนลหรือ กุชชี่หรือหลุยอะไรอย่างนี้มันอาจจะมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือต่อให้ไม่เยอะแต่ก็มีให้เลือกแต่สรุปมันไม่มีเลยแล้วแตนก็ไปเลือกซื้ออ่ะก็ได้อันนั้นไป
ค่ะ
เราได้ยี่ห้ออะไรวะลืม
คิด ชไอ
อะไรวะ
ชาแอนคิด
ชายคิด ก็ซื้อกระเป๋าให้พี่สาวไปซึ่ง ไปเดินกันในห้างผู้ชายจ้ะ มองแตนแบบเหลียวแบบคอแทบหักเลยคือแตนก็เห็นนะหางตาแตนก็เห็นแต่ว่าไอหวานอะ
อืม มองจิกมาก
ไอหวานมันเดินตามแตนแล้วเสร็จปุ๊บมันเดินมาสะกิดหลังจากที่ผู้ชายคนนั้นเดินพ้นบอกพี่แตนผู้ชายคนนั้นมองพี่แตนแบบคอจะหักอยู่แล้วน่ะคือแบบ
มองคอจะหักแบบจะ
มองแบบเหมือนจะกลืนกินน่ะคือแบบ
อืม
เนี่ยคือมันเรื่องจริงจริงๆนะผู้หญิงคนเราถ้ามันผอมลงมันดูมันหุ่นดีอะ
มัน ใช่มันหุ่นดีอ่ะ
ถ้าหุ่นดีผอมลงมันเราใส่เสื้อผ้า แล้วมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะ เนาะ
ฉันก็จะ
มันจะดูดีอ่ะ
มองเองอัตโนมัติอะมันจะมีเสน่ห์ของมันน่ะ
โดยที่เราไม่ต้องโปรยคือเชื่อไหมว่าแตนเดินปกติมากแตนเดินแบบ แตนไม่ได้เดินลักษณะคนใส่ส้นสูงเพราะแตนไม่ได้ใส่ส้นสูงวันนี้แตนใส่รองเท้านี่ให้ดู วันนี้แตนใส่รองเท้าอันนี้แต่ไม่ได้ใส่ส้นสูงนี่เห็นไหมเห็นส้นไหมแตนใส่ต้นเตี้ยคือถ้าปกติคน
ไม่ได้ดึงดูดอะไรมากเลยนะรองเท้าอะเนาะ
ถ้าคนใส่ส้นสูงมันจะเดินแบบเชิดๆแล้วมันก็จะแบบว่าจะเขาเรียกอะไรจะมีจริตใช่ไหม
เออ
ใช่แต่อันนี้คือแตนใส่ส้นเตี้ยแล้วแตนเดินธรรมดามากแต่ผู้ชายหันมามองแทบคอแทบหัก แตนบอกเฮ้ยมันเพราะอะไรวะไอหวานเดินมาสะกิดพี่เขามองพี่แทบจะกลืนกินน่ะเขามองพี่คอจะหักอยู่แล้วน่ะ พี่
เอวบางไงเราเอวลอยด้วย
แล้วแตนก็เลยบอกว่าพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้วคือไม่รู้จะพูดอะไรกับน้องไงก็เลยมันเป็นเรื่องราวที่แบบแตนไม่เคยเจอในรอบ3 ปี ในช่วงก่อนเคยเจอในช่วงที่แตนทำเพลงบอกเงี้ยจะไม่ตอนนั้นก็เห็นนะแล้วช่วงนั้นเราหุ่นดีนิดนึงมันก็
อืม
แต่หลังจากโควิดมาแล้วแต่ก็อ้วนอ้วนบวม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 มาตลอดใช่ปะ แล้วมาลดในระยะเวลา1 เดือนครึ่งมันกระทันหันมากแล้วมันเร็วมาก
อืม
แล้วผู้ชายก็แอลแตนเร็วมากคือจีบ จีบตลอดเวลา direct มาตลอดเวลาใน IG ในแฟนเพจนี่คือส่งรูปมาเลย ส่งรูปมาหาเราเลย นะจ๊ะบางคนส่งหน้า อ่ะอย่าว่าอย่างนี้สาธุขอโทษ
อืม
พระส่งรูปมาหาฉัน คือบางทีก็นะ
ก็นะ
นึกออกปะ
ใช่ มันก็นิดนึงนะ
แต่คือจะบอกพวกเราทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงแต่ผู้ชายก็กินได้คือหลายๆคนอาจจะมองว่ากินได้แต่ผู้หญิงไม่ใช่นะ ทุกเพศ เมื่อเช้ามีกระเทยมาถามแม่กระเทยกินได้ไหมแม่กระเทยกินได้ไหมกินได้ลูกกระเทยยิ่งสมควรกินเลยลูก
แม่กินได้ไหม เพราะเราต้องผอมสวยตลอดเวลา
เพราะเราต้องหุ่นดีไงลูกเราต้องหุ่นดีแข่งกับผู้หญิงไง
อืม
นึกออกปะกระเทยนี่ยิ่งต้องกินเลยลูกเชื่อแม่แล้วแม่เนี่ยตัวเท่าหมีควายแล้วแม่ลงตั้ง9 โลอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะยามหน้าบ้านแม่มันก็คงจะเรียกแม่อีช้างน้ำแล้วอ่ะ
จริง
แต่ตอนนี้เดินออกไปยามก็คงเอ้ยน้องหมูน้อยมาแล้วน่ารักจังอะไรเงี้ยคือนึกออกปะคือเราลงไปเยอะอ่ะแบบเยอะมากอ่ะจนคนตกใจอ่ะ พอแตนบอกว่าเนี่ยก็กาแฟนี่แหละก็ขายของ นึกออกปะแต่คนอย่างแตนน่ะ ถ้าแตนจะขายอะไรสักอย่าง รู้ไหมคะแตนคิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกขนาดเกรด A ยังหันไปถามผู้จัดการเลยเอามาดีปะวะเอามาดีปะวะ แต่ไม่ได้ขายของไม่ได้ขายอะไรง่ายๆหรือขายมั่วซั่วนะคะ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแต่ไม่ได้ขายทุกอย่าง แต่ไม่ใช่พิมพ์ริพายที่จะขายทุกอย่าง แตนขายเฉพาะในสิ่งที่ แตนคิดว่ามัน work แตนคิดว่ามันเลิศแตนคิดว่ามันดีแตนคิดว่ามันโอเคแล้วแตนทดสอบด้วยตัวเองแตนลองด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell คือถ้ามันไม่ผ่านมาตรฐานแตนไปมันจะไม่สามารถออกไปสู่คนที่ติดตามหรือคนที่เป็นแฟนตั๊กแตนได้ แตนจะไม่ให้ของเหล่านั้นไปถึงเขาเด็ดขาด สังเกตดูเลยปลาร้าก็ต้องอร่อยจริง
ใช่
น้ำปลาร้าก็ต้องอร่อยจริงแล้วไม่มีสารข้นหนืดเหมือนของชาวบ้านเขา ไอ้ที่คุณไปซื้อกินตามตลาดน่ะ ขวด35 บาทใส่สารข้นหนืดทั้งนั้นเลยเพื่อให้มันดูเข้มข้น
ให้มันดูสีแบบไอ้เนี่ยเนาะ
แล้วรสชาติก็แต่งเอา ขอโทษของแตนไม่ได้ใส่สารข้นหนืด ไม่ได้แต่งรสชาติ เหมือนฝีมือแม่ต้มน้ำปลาร้าให้กินที่เป็นน้ำปลาร้าแบบแท้ๆอ่ะ
อืม
แล้วใช้ปลากระดี นึกออกปะ ใช้ปลากระดี มันเกรด A บวกบวกบวกอ่ะของแตนทุกอย่างและไอ้ตัวเนี้ย แตนทดสอบมาด้วยตัวเองจนลง9 กิโลอ่ะทุกคนคิดดู9 กิโลมันเรื่องง่ายเหรอบางคนออกกำลังกายแทบตายลงไหม9 กิโล
ก็
แล้วแตนไม่ได้ออกกำลังกายเลย แตนแค่กิน SoU กับคุมอาหาร คุมอาหารในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามกินข้าวไม่ใช่ คุณกินข้าวได้ปกติบางคนถ้างดมื้อข้าว1 มื้อไม่ได้หรืองด2 มื้อไม่ได้ ก็ไม่ต้องงดเลยก็ได้ แต่ถ้างดได้1 มื้อก็ยังดีอะ
อืม
ถ้างดได้2 มื้อจะดีมาก งดแต่คุณกินตัวนี้แทนมันก็ทำให้คุณไม่หิว เนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยมันคุณสมบัติเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าเราอะชอบกินอะไรชากาแฟหรือว่าโกโก้หรือจะกินสลับกันเหมือนแตนก็ได้ เนี่ย คุณสมบัติมันคือคุมหิวเร่งเผาผลาญช่วยขับถ่าย นะคะ ต้านอนุมูลอิสระแบบ สรรพคุณมันดีมากคุณไปดูของคนอื่นเลยเขาขาย12 ซองทำช่วงทำโปรโมชั่น15 ซองขายหน้ากล่อง690ของแตนอะ5 ซองแต่หน้ากล่องแตน129คือขายถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วเกรดนี้นะ ของเกรดนี้นะเกรดดีนะ เกรด A บวกนะแตนบอกเลย ที่สุดอะ แล้วแตนจัดโปรโมชั่นให้เหลือแค่99ไม่ได้ขาย129ด้วย ราคาหน้ากล่อง